สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่สอง วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอเนกนิทัศน์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่สอง วันนี้พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีรวม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ คนและพระราชทานเข็มทองคำตรีสอนแก่ผู้สำเร็จการศึกษาที่ได้รับปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งซึ่งผลการเรียนได้คะแนนยอดเยี่ยมจำนวนสองคน มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจัดการเรียนการสอนในระบบการศึกษาทางไกลโดยใช้วิธีการศึกษาผ่านสื่อประสมต่างๆเปิดสอนหลักสูตรต่างๆรวมทุกระดับการศึกษาใน สิบสอง สาขาวิชาจำนวน เก้าสิบสาม หลักสูตร ห้า ระดับได้แก่ระดับปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรีประกาศนียบัตรบัณฑิตและประกาศนียบัตร ได้พัฒนาการจัดการเรียนการสอนและพัฒนาวิชาการเพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆทั้งพัฒนาการให้บริการของมหาวิทยาลัยอย่างต่อเนื่องอาทิ ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการดำเนินงานด้านการศึกษาวิจัยเพื่อนำผลการวิจัยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการแก้ปัญหาวิกฤตของชาติเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นให้บริการวิชาการแก่สังคมตามความต้องการของประชาชนและหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาตนเองและเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของประเทศ ขยายและกระชับความสัมพันธ์กับสถาบันการศึกษาในต่างประเทศและองค์กรระดับนานาชาติด้วยการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และด้านเทคโนโลยีต่างๆเป็นการพัฒนามหาวิทยาลัยในด้านวิชาการและพัฒนาบุคลากร นอกจากนั้นส่งเสริมสนับสนุนการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมไทยดำเนินกิจกรรมกับชุมชนสังคมและทุกท้องถิ่นทั่วไทยเป็นการอนุรักษ์พัฒนาและเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของชาติไทยให้ยั่งยืนสืบไป อันหนึ่งเมื่อวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทั้งหลายได้ศึกษาเล่าเรียนจนครบถ้วนแล้วตามหลักสูตรถือได้ว่ามีความรู้พื้นฐานและความรู้ตามสาขาวิชาของแต่ละคนเป็นอย่างดีต่อไปภายหน้าเมื่อจะทำการสิ่งใดจึงต้องกระทำให้สมกับที่เป็นผู้มีความรู้คือต้องนำความรู้ไปใช้ในการคิดพิจารณาการประพฤติปฏิบัติและการแก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆให้สำเร็จผลเป็นความดีความเจริญทั้งแก่ตนเองสังคมและประเทศชาติแต่ละคนก็จะมีชีวิตที่มีคุณค่าและความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาก็จะเป็นคุณเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงและยั่งยืน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จถึงสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีแล้วโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้านาฬิกาห้าสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย หก ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประทับเครื่องบินของสายการบิน ลุฟฮันซ่า เที่ยวบินที่ แอล เอช เจ็ดเจ็ดสาม เสด็จถึงท่าอากาศยานนานาชาตินครมิวนิก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โดยมีนายณัฐวัฒน์ กิษณามาระ เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนและภริยา นางสาวประเพ็ญพิมพ์ ประจน ปัญจนึก กงสุลใหญ่ณนครมิวนิก ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน ข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครมิวนิก และคุณหญิงบาบาร่า ลีเพิล อดีตกงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ณนครมิวนิก เฝ้ารับเสด็จ เวลา แปดนาฬิกา ประทับเครื่องบินของสายการบินลุฟฮันซ่า เที่ยวบินที่ แอล เอช ศูนย์เก้าห้า เสด็จไปยังท่าอากาศยานนานาชาตินครแฟรงก์เฟิร์ต เครื่องบินใช้เวลาทำการบินประมาณ หนึ่งชั่วโมงห้านาที เมื่อเสด็จถึง นายณัฐพงษ์ ลัทธพิพัฒน์ กงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ตและภริยา ข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ต ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารสามเหล่าทัพ หัวหน้าสำนักงานทีมประเทศไทยณนครแฟรงก์เฟิร์ต ข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ต เฝ้ารับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังโรงแรมที่ประทับ ออยโรแพริเอเซอร์ฮอฟ ไฮเดลแบร์ก เมืองไฮเดลแบร์ก ระยะทางประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร เมื่อเสด็จถึงข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน และข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครมิวนิก และเจ้าของโรงแรมเฝ้ารับเสด็จ เมืองไฮเดลแบร์กตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำเนคคา เป็นเมืองในรัฐบาเดนเวิร์ทเทมเบิร์ก ทางทิศใต้ของนครแฟรงก์เฟิร์ต มีสิ่งก่อสร้างด้วยสถาปัตยกรรมศิลปะบาร็อก ทำให้เมืองไฮเดลแบร์กได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก และถูกขนานนามว่าเป็นเมืองโรแมนติก นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรป และสถาบันวิจัยที่มีชื่อเสียงในระดับนานาชาติ มีประชากรประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการเสด็จเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จะทรงลงพระนามและลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพิ่มเติม ระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กับศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ณ เมืองไฮเดลแบร์ก และทรงงานทางวิชาการของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ตามคำกราบทูลเชิญของศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองไฮเดลแบร์ก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์พึ่งทอง สวัสดีครับ